เวลาที่มีใครสักคนหนึ่งแอบชอบเราแล้วเราไม่รู้ตัว คุณรู้ป่าวว่าบางทีอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาไม่กล้าที่จะลุกแรงมากกว่านี้ หรือว่าเดินเกมไปต่อ เพราะว่าเขาคิดว่าคุณไม่ชอบเขา แต่จริงๆแล้วบางทีอ่ะคุณอาจจะชอบเขาก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่คุณไม่รู้ตัวไง คุณก็เลยไม่มีการ react อะไรมากมาย เพราะฉะนั้นมันสำคัญครับ เวลาที่คุณรู้ใครสักคนหนึ่งชอบคุณ และคุณชอบเขา มันต้องส่งสัญญาณบางอย่างมาให้เขาเห็น ความสัมพันธ์มันถึงจะเดินหน้าได้ พัฒนาต่อได้ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ส่งสัญญาณเพราะคุณไม่รู้ บางทีมันอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆบางอย่างไปก็ได้ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันน่าเสียดาย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะบอกครับว่าสิ่งที่บ่งบอกว่าเขาคิดกับคุณมากกว่าเพื่อน แต่คุณไม่รู้ตัวเนี่ยมันต้องมีการสังเกตอะไรบ้างกับสัญญาณต่างๆ ที่เขาแสดงออกกับคุณ ถ้าเขาแสดงออกสัญญาณเหล่านี้ให้กับคุณ นั่นแปลว่าเขาชอบคุณ แต่เขาไม่แสดงออกเยอะ อาจจะเป็นคนขี้อาย เป็นคนที่จีบไม่เป็น ซึ่งคุณเนี่ยต้องคอยสังเกตสัญญาณพวกนี้ดี มาเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือคนที่เขาแอบชอบคุณเนี่ยเขามักจะชอบหยอดเบาๆ แบบก้ำๆกึ่งๆหยอดเบาๆแบบก้ำกึ่งคืออะไร คือแบบที่การพูดแบบนี้มา มันสามารถตีความได้ทั้งเขาจีบเราปะวะ หรือเขาคิดกับเราแค่เพื่อนวะ หรือเขาแค่ friendly วะ นึกออกปะพวกที่ไม่ค่อยกล้าจีบอะก็มักจะแบบแอบหยอดแบบนี้ อ้อมแบบอ้อมสุดๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเขาส่งรูปอาหารที่เขาทำมาให้คุณ แล้วคุณก็บอกหุ้ยน่ากินจัง เขาอาจจะบอกว่าได้เดี๋ยววันหลังทำไปให้กิน แต่ระวังติดใจนะ อ่ะ เห็นไหมว่าการพูดแบบนี้มันก็ดูขี้เล่นขี้เล่นนะ ดูหยอดๆหน่อยๆนะ แต่มันไม่ชัดเจนไปขนาดที่ว่าเฮ้ยเขาตั้งใจจีบเราขนาดนั้น เพราะอะไร เพราะเขากลัวคุณรู้ว่าเขาชอบคุณ แล้วเขากลัวว่าคุณจะเปลี่ยนไป เพราะคุณไม่ส่งสัญญาณอะไรเลยไง เขาก็เลยลุกแค่แบบเบาๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้ต้องหยอดกลับบ้าง มันถึงจะไปต่อได้ ต่อมาข้อ2ครับก็คือเขาจะพยายามหลอกถามเรื่องส่วนตัวของเรา เช่นแบบประวัติของเราโตมายังไง มีพี่น้องกี่คน ความชอบของเราชอบทำอะไรตอนว่างๆ เป้าหมายชีวิตของเรามีความฝันอยากทำอะไร อยากทำงานแบบไหน อยากมีชีวิตแบบไหน และโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ เขามักจะถามว่าเอ้ยความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณเคยเจออะไรมาบ้าง ปัจจุบันนี้คุณมีใครไหมเป็นโสดไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาชอบคุณ เขาเลยอยากรู้เรื่องคุณ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบคุณก็จะมาอยากรู้ไหม ไม่หรอกครับ คนเราไม่อยากรู้เรื่องคนอื่นเยอะหรอก ถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจตัวคนคนนั้น เพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งมาทำกับคุณแบบนี้นั่นแปลว่าเขามีความสนใจคุณ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเจอสถานการณ์แบบนี้คุณต้องเล่าให้เขาฟัง แล้วคุณก็ถามเขากลับบ้างเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันเพื่อให้เขารู้สึกว่าคุณก็มีความสนใจตัวเขาเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์ถึงจะพัฒนาไปต่อได้ ต่อมาข้อที่3ก็คือเขาจะพยายามหากิจกรรมทำร่วมกับคุณ คนที่จีบไม่ค่อยเป็นครับมักจะไม่กล้าชวนตรงๆนะบางที แต่เวลาจะชวนเขามักจะหาข้ออ้างบางอย่างในการชวน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเป็นคนที่ทำงานแล้วกันเนาะเขาก็มักจะมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อหาเรื่องเจอคุณ มีปัญหาเรื่องงานต้องโทรหาคุณตลอด ทั้งที่บางทีคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไม่เห็นจำเป็นต้องโทรหาเราเลย แต่ทำไมชอบโทรจัง เขาอยากหาเรื่องติดต่อกับคุณ เขาถึงทำเพราะเขาชอบคุณ อันเนี้ยคุณต้องคอยไปสังเกตดูว่ามีพฤติกรรมพวกนี้ไหมกับคนรอบๆตัวคุณ ที่คุณสงสัยว่าเอ๊ะเขาชอบเราหรือเปล่า ต่อมาข้อที่4ก็คือเขาชอบโดนเนื้อโดนตัวบ่อยๆ มันอาจจะมาในรูปแบบเผลอๆครับ ไม่แบบว่าจงใจโดนเนื้อโดนตัวจริงจังหรอกอย่างเช่นข้ามถนนเงี้ยก็เผลอแตะแขนพาข้าม หรือว่าเวลาคุยกันเงี้ยหัวเราะคิกคักก็ตีหน่อยเอามือมาโดนหน่อย บางทีพฤติกรรมเหล่านี้เขามักจะทำโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าเขาชอบเราอยู่กับเราแล้วเขารู้สึกว่าเขาสบายใจ มันเลยจะมีพฤติกรรมแบบนี้ออกมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวเวลาคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ถ้าคุณชอบเขานะคุณก็ไม่ต้องไปหลบเขาขนาดนั้น คุณก็ปล่อยเขาทำไป ถ้ามันอยู่ในขอบเขตที่โอเคนะแต่ถ้ามันมากเกินไปคุณก็ต้องบอกเขาว่าเฮ้ยแบบนี้อาจจะดูไม่เหมาะสมนะอันนี้ต้องคอยเช็คดีๆต่อมาข้อที่5ครับก็คือเขาจะจดจำรายละเอียดเล็กน้อยของคุณได้คนที่ไม่ชอบเราครับไม่มานั่งจำเรื่องของเราหรอกว่าเราเนี่ยกินน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นชอบกินของหวานหรือชอบกินของคาวชอบอ่านหนังสือหรือชอบดูหนังอะไรพวกนี้ครับมันเป็นสิ่งที่คนไม่ชอบเราไม่มานั่งจำแต่หากว่าเขาสามารถจำเรื่องเล็กน้อยของคุณได้โดยที่คุณเคยบอกไปแค่ครั้งเดียวเมื่อนานมาแล้วอันนี้แปลว่าเขามีความสนใจตัวคุณซึ่งนั่นแปลว่าคุณก็สามารถเล่นกับเขาได้และทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาต่อไปได้ถ้าหากว่าคุณเจอ5ข้อนี้กับคนรอบๆตัวคุณคุณสามารถมั่นใจได้สูงเลยว่าเขาเนี่ยรู้สึกชอบคุณจริงๆถ้ามีพฤติกรรมเหล่านี้ออกมาแต่ถ้าเกิดว่ามีบางข้อนั่นแปลว่าคุณก็ต้องคอยสังเกตไปก่อนดูข้ออื่นๆไปก่อนว่ามันมีมาเพิ่มไหมและหากว่าใครที่ไม่เจอใครทำ5ข้อนี้เลยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมีแบบเขาบ้างจังผมบอกนะว่าคนที่สามารถเจอ5ข้อนี้ได้เนี่ยเขาต้องมีเสน่ห์ดึงดูดด้วยการสร้างโปรไฟล์ของเขาซึ่งสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยหาแฟนได้ง่ายมากขึ้นมีคนเข้ามาจีบมากขึ้นถ้าใครอยากรู้เรื่องการพัฒนาตรงนี้แบบลงลึกนะเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยจนถึงขั้นแบบไกลที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ในคอร์ส The Magnet จะมีบอกหมดเลยการพัฒนา4เสาหลักที่ทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามถ้าใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์ไปที่ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ